สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็มาเที่ยวนะครับ ไร่เอ้ยไม่ใช่ไร่สิ นานะครับนา แถวนายายนะครับโอ้วิวสวยมากนะครับ นายายเนี่ย รู้สึกว่าข้าวจะออกรวงแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะ สังเกตดูได้นะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะโอ้โห ต่อไปก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ ออกรวงสีเหลืองทีเดียวนะครับ FC นี่ นี่ครับ FC โอ้บรรยากาศสวยงามมากนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่เขียวนะครับ เขียวขจี ตอนนี้แอดกานั่งอยู่บนเถียงนานะครับ ของชาวบ้านเขานะครับนี่ครับ เถียงนานะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับเนาะโอ้โหสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นต้นสักเนาะ นี่รถยายจอดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวยายไม่ได้อยู่แถวนี้นี่นะครับเนาะ ไม่รู้แกไปไหนนะครับอาจจะไปนั่งอยู่นู้นนะครับเนาะ บนต้นไม้แถวต้นไม้เนาะร่มต้นไม้นู่นนะ นี่นะครับ ก็บรรยากาศแถวนี้ก็ดูเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับเนาะมี วิวทิวทัศน์นะครับ ทุ่งนายายนี่สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แอดมองดูว่าโอ้โหถ้าตรงนี้เนาะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่มันจะดูดีมากเลยโอ้วิวทิวทัศน์และลมโชยมาเย็นๆนะโอ้มันใช่เลยนะครับ ทำที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี่จะดูสวยงามนะดูดีมากนะ FC นี่ เห็นกันเลยนะครับ FC นี่เนาะ นี่นะครับ FC ดูมาสวยมากเลยนะครับนี่ นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้ ชมกันนะครับนี่ สวยงาม เป็นธรรมชาติจริงๆนะ FC นี่ ถ้ายิ่งมีช่วงหมอกนะหมอกลงนี้จะสวยงามเข้าไปใหญ่เลยนะตรงนี้ นี่นะครับ กว้างนะครับกว้างอยู่นะหลายไร่มากนะครับ FC หันไปมองฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาเหมือนกันนะครับ เป็นทุ่งนาเหมือนกัน แต่ใกล้กว่านะครับ ฝั่งนี้ก็มีทุ่งนานะครับ ใกล้มากเลยนะครับ เป็นป่าด้วยนะครับทางนี้ นี่นะครับ ทางนี้ก็ไปกกอกนะครับเนาะเส้นทางนี้นะครับเนาะ ฝั่งนี้ ก็เป็นแหล่งธรรมชาติสวยงามนะครับ FC นี่ก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับเนาะเยอะแยะมากนะครับของชาวบ้านเขานะครับเนาะ นี่จะเป็นป่าไผ่ ตอนนี้เราก็เดินทางไป กับกกอกนะครับนี่นะครับเนาะ วิวทิวทัศน์นะครับสวยงามมากนะครับข้างทาง ก็จะเป็นภูเขาสองฟากข้างเลยนะครับภูเขาแล้วก็มี ข้างล่างก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ FC นี่นะครับ สวยงามนะครับ FC นี่นะครับเนาะ อากาศวันนี้แจ่มใสมากนะครับบรรยากาศแจ่มใสมาก เมฆฝนก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับ มีแต่ภูเขานะครับเนาะ โอ้ยมาถึงก็มารับเลยล่ะเนี่ย มาถึงก็มารับเลย ฮะ มารับตลอดเลยเหรอสิ นี่นะครับ FC น้องเตี้ยก็มารับเลยนะครับมาถึงก็มารับทีเดียวนะครับบรรยากาศ ข้างในนี้นะครับเนาะ ตอนนี้แดดค่อนข้างจะจัดสักนิดหน่อยนะครับเนาะ แดดจัดเลยทีเดียวนะครับ ก็เงียบสงบนะครับเนี่ยเนาะ ขอให้บอกเถอะว่าจะเดินไปไหน น้องเตี้ยพาไปได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ FC ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนแหละ บรรยากาศนะครับในสวนยางนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ มาดูนะครับป่าไผ่นี่มันจะมีหน่อไม้หรือเปล่าเนาะนะครับ FC ไม่น่ามีนะครับตรงนี้นะครับเนาะ กอนี้ล่ะ กอนี้ก็ไม่มีนะครับ FC โอ้นี่นะครับมีเส้นทางนะครับ เหมือนกับคล้ายๆเส้นทางนี้เป็นเส้นทางคนเดินนะครับ FC นี่นะครับเนาะ มีรอยคนเดินไปนะครับ เป็นช่องเลยนะครับน้อง FC ไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตาม รอยนี้ไปนะครับ โอ้ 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 มาเจอนะครับ ห้วยนะครับที่มีน้ำนะครับ FC เป็นรอยคนเดินมาแถวนี้นะครับ โอ้โหนี่เนาะ น้ำไหล น้ำพอมีบ้างนะครับตรงนี้ มาถึงตรงนี้ เป็นแหล่งน้ำนะครับ โอ้นี่ครับ นี่เนาะ โอ้โหน้ำก็พอได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับตรงแหล่งตรงนี้เนาะ พอได้เลยนะครับ มาดูซิว่าตรงนี้ มีอะไรบ้างมีปูมี ปลาหรือเปล่านะเนาะ หรือว่ามีอะไรสิ่งผิดปกติบ้างนะครับ บริเวณนี้เนาะ แอดไม่เคยมานะครับตรงนี้นะ นานมาแล้วนะครับ ยิ่งหน้าน้ำหน้าฝนจะไม่เข้ามาเลยนะครับตรงนี้ โอ้มาดูตรงนี้บ้างนะครับเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับ FC โอ้ นี่น้ำไหลอยู่นะครับเนาะ ไม่มีสัตว์น้ำนะยังไม่เห็นเลยนะครับเนาะ เป็นโขดหิน เย็นนะครับแถวนี้ เจออะไรนะครับ FC เสียงอะไร โอ้โห นึกว่าอะไร น้องเตี้ย โอ้โห นี่ครับมาดูแหล่งน้ำที่ตรงนี้บ้างนะครับ โอ้โห เตี้ยลุยจังเลยนะเตี้ยนะ โอ้ มันชอบลุยจังเลยเนี่ย ฮะ นี่นะครับ FC ก็มีอันนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC โอ้นี่หน่อไม้นะครับหน่อไม้ นี่นะครับหน่อไม้ โอ้หน่อไม้ตายซะแล้วนะครับนี่ตาย นี่นะ นี่นะครับ FC คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ